สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของพี่โดและแมนยูนั่นเองครับ ซึ่งเรียกได้ว่าอนาคตของโรนัลโดกับแมนยูในตอนนี้เนี่ยก็ดูจะไม่มีอะไรแน่นอนเลยถูกไหมครับ ถ้าแมนยูเองเนี่ยไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ก็เรียกได้ว่าก็คงจะมีแววอย่างสูงมากๆเลย ที่พี่โดเนี่ยคงจะบอกลาแมนยูไปนะครับ ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คืออย่างในเกมล่าสุดนี้เองเนี่ยถามว่าแมนยูชนะได้เพราะอะไร ก็คงต้องเรียกว่าเพราะพี่โดถูกไหมแทบจะโซโล่เลยนะครับ เรียกได้ว่าแฮตทริกคนเดียวเลยนะครับผมชนะนอริชไปได้ สามต่อสอง นะครับ ซึ่งพี่โดเนี่ยก็ยิงให้ก่อนนำ สองศูนย์ จากนั้นแมนยูเองโดนตีเสมอเป็น สองสอง แล้วพี่โดเองก็ยิงฟรีคิกนะครับผมซึ่งเป็น moment ที่ comeback สุดๆเลยนะครับเป็นฟรีคิกประตูชัยเลยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฮตทริกของโรนัลโดนะครับผมที่ช่วยกอบกู้แมนยูเอาไว้ให้ยังได้ สาม คะแนนอยู่นั่นเองครับแต่ถึงแม้ว่าพี่โดเองเนี่ยจะทำสุดฝีมือแล้วนะครับผมแมนยูเองเนี่ยก็ยังอยู่ได้เพียงอันดับห้าเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยถามว่าถ้าบอกว่าในอนาคตโดไม่อยู่เนี่ยแมนยูจะเอายังไงเลยครับเรียกได้ว่าขาดเดอะแบกไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำไปเพราะถึงแม้ว่าอาจจะได้ความสดใหม่มาแต่ขาดประสบการณ์และขาดความเฉียบคมที่สามารถทำให้มีประตูในช่วงเวลาที่สำคัญ หรือว่ายิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอได้เนี่ยก็คงอาการหนักอยู่เลยและล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมจากข่าวล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าถึงแม้ว่าพี่โดจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่เนี่ยแมนยูเองอ่ะก็ดูจะไม่ได้ต้องการพี่โดสักเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าถามผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าพี่โดเนี่ยรักแมนยูขนาดไหนผมเองนะก็ยังอยากให้พี่โดออกเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับวัยของโรนัลโดในตอนนี้แล้วว่าแบบโรนัลโดมันแบกเกินไปครับผมและโรนัลโดเองอ่ะก็ไม่ได้วิ่งได้เหมือนแต่ก่อนแล้วถึงแม้จะมีประสบการณ์และความเฉียบคมเนี่ยแต่ผมคิดว่าโรนัลโดอ่ะจะยังสามารถระเบิดฟอร์มที่สุดยอดออกมาได้นะครับผมว่ายิงกระจุยยิงกระจายกว่านี้ถ้าโรนัลโดเองอ่ะได้ไปอยู่ในทีมที่เฮ้ยมีเกมบุกที่ดุเดือดกว่านี้ครับผมตัวอย่างก็เช่น Liverpool ซึ่งอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแมนซิตี้ก็อาจจะพอเป็นไปได้มากกว่า Liverpool ซะหน่อยเนี่ยแต่ถ้าโดไปอยู่แมนซิตี้อ่ะผมมั่นใจเลยว่าโดแม่งเป็นดาวซันโวแน่นอนนะคือยิงกระจุยอ่ะคือเพื่อนแม่งส่งง่ายหมดถูกป่ะส่งดีส่งทะลุหมดโอ้โหโดแม่งโป้งโป้งโป้งยิงเอายิงเอาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโดน่าจะเหมาะกับทีมแบบนั้นมากกว่าหรือไม่ก็ปารีสหรือไม่ก็บาเยิร์นหรือกลับไปมาดริดก็ได้ซึ่งทีนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าโรนัลโดจะคิดยังไงก็ตามอ่ะล่าสุดนี้เองอ่ะอนาคตกุนซือของแมนยูอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับผมก็ได้มีข่าวออกมาว่าเขาเนี่ยได้เข้าพูดคุยกับทางบอร์ดบริหารถึงเรื่องแนวทางการทำทีมแล้วนั่นเองนะครับแล้วแผนการของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีตัวของคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองนะครับผมด้วยสาเหตุที่ว่า โรนัลโดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเก่งนะแต่เขาอะแก่เกินไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับแผนการทำทีมในระยะยาวนั่นเองเพราะว่าถ้าทำทีมในระยะสั้นอาจจะได้ถูกไหมเพราะโดมันแบกได้ไงแต่ถ้าจะทำในระยะยาวอ่ะเราต้องทำเผื่อในตอนที่ไม่มีโรนัลโดแล้วจะทำยังไงให้แมนยูอยู่รอดได้อ่ะตอนนี้ศูนย์กลางของแมนยูแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่โรนัลโด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่หลายๆเกมที่เราได้เห็นมาเลยโรนัลโดเนี่ยเป็นคนกอบกู้ทีมไว้ทั้งนั้นไม่ว่าจะยิงประตูในนาทีสุดท้ายหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนแบบยิงเหมาคนเดียวสามลูกแฮตทริกอะไรแบบนี้เลยซึ่งในมุมนี้เองเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับเทนฮากนะครับเพราะว่าถ้าหากแมนยูเนี่ยต้องพึ่งโรนัลโดอย่างเดียวอ่ะก็เรียกได้ว่าจะเป็นการยากมากๆที่แมนยูจะกลับมาประสบความสำเร็จได้เพราะโรนัลโดเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยอาจจะ top form อยู่แต่มันก็ไม่เท่าสมัยอยู่มาดริดแล้วถูกไหมก็ไม่ได้แบบสมัยที่ยิงทุกนัดอะไรแบบเนี้ยแต่แบบก็ยังถือได้ว่าเป็นนักเตะชั้นยอดนะแต่แบบจะไปพึ่งพานักเตะคนเดียวอ่ะมันใช่เหรอทีมแมนยูเป็นทีมระดับแบบโคตรใหญ่อ่ะเราควรจะมีระบบรากฐานที่แน่นถูกป่ะไม่ใช่แบบแก้ปัญหาด้วยปลายเหตุโดยการเอากองหน้าคมๆคนนึงมาแก้ปัญหามันไม่ใช่เราต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลยเราต้องค่อยๆวางระบบสร้างรากฐานขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งหวังว่าเทนฮากเนี่ยก็จะสามารถทำแบบนั้นได้นะครับผมตอนนี้เองอนาคตทุกอย่างยังไม่แน่นอนเดี๋ยวคงต้องรอดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปของทีมแมนยูนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรแต่บอกไว้เลยว่าคนที่ทำให้แมนยูนั้นน่าดูที่สุดนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดหรอกแต่เป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะคอนเทนต์มากๆเลยเอาจริงผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าทำไมทำไมมึงยังอยู่อีกกับแม็กควายทำไมมึงยังไม่ออกไปอีกวะอันนี้ก็แล้วแต่คนละกันนะครับผมแต่สำหรับผมเองเนี่ยก็ก็ได้ทั้งหมดแหละไม่ได้ติดอะไรมากเพราะเราเองไม่ได้เชียร์แมนยูไงคนที่เชียร์แมนยูเองอาจจะขับไถไล่ส่งอะไรกันไปแล้วทุกคนเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมก็เอาเรื่องการอัปเดตแผนการของเทนฮากที่ไม่มีโรนัลโดอยู่ในแผนการแล้วมาเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นเองยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ